บรรยากาศ โรงเรียนด่านดง
อ่ามาเบิงนะครับคุณผู้ชม
มาเห็นพี่เห็นน้องชาวด่านดงหมู่สามหมู่สี่
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
มาเห็นบรรยากาศภาคอีสาน
คืนนี้นะครับยี่สิบสองมีนาคมทำการแสดงที่วัดบ้านอ่าโรงเรียน
มาเห็นบรรยากาศที่พี่น้องได้พบปะกัน
วัดบ้านด่านนอกดงนะครับ
มาจากกรุงเทพ
ตำบลสร้างปี่ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
มาจากระยอง มีหอดการขึ้นบัตร เมื่อนี้ก็คงสิบ่มีการขึ้นบัตรมีแต่ความสุข โดยทางด้านฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ทางสาธารณสุขทางอำเภอทางจังหวัด
เตรียมความพร้อมแล้วครับ
ก็ขอทำความเข้าใจให้พี่น้อง ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตอนนี้ก็
ให้ได้แสดงในเต็มที่
สังกะสีล้อมแล้วครับ
เมื่อนี้ก็ขอยืนยันว่าเพื่อความสุขของพี่น้องเพื่อความบันเทิงเพื่อแฟนคลับ เพื่อแฟนคลับให้สบายใจได้ แต่ส่วนที่สองก็คืออาศัยพี่น้องบ้านเข้า ก็ถือว่าเป็นบ้านเป็นเจ้าภาพ
การ ตั้งเวทีนะครับของหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ด่านสามสี่หนองขามหมู่เก้า ในเขตตำบลสังปีห้องกับสิบสองหมู่บ้าน
ทำการแสดงที่ โรงเรียนบ้านด่านนอกดงตำบลสร้างปี่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็
ก็ขอให้แฟนครับ พี่น้อง ได้สบายใจได้ ร่วมด้วยช่วยกัน
ทีมงานก็
เหตุจังใดก็คือทีมงานฟุตบอล
เตรียมความพร้อมแล้วครับทีมงาน
ทีมงานฟุตบอลมี มือประตู มีแบกมีกองหน้ามีกองหลังมีกองกลางมีกองหน้า แต่ผมกับในฐานะทางด้านฝ่ายปกครอง ก็ร่วมด้วยช่วยกันให้พี่น้อง ได้มาร่วมการร่วมงาน มีผู้บริจาค วันนี้ถือว่าได้งานผ่าป่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพื่อการศึกษาของโรงเรียนด่านดง ผ่าป่า ในด้านเพื่อการศึกษาของโรงเรียนด่านดงถึงได้มาลง โรงเรียนด่านดง โดยทางด้านฝ่ายปกครองกับอำนวยความสะดวกครับ หมอลำพี่น้องทุกท่าน ที่มาร่วมในการในงาน ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีครับ
ขาดก็ได้กับฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ ฝ่ายคณะครูคณะกรรมการศึกษา
นี่ครับโรงเรียน
พร้อมกับฝ่ายคณะกรรมการทุกท่าน
บ้านด่านนอกดง ตำบลสร้างปี
ที่เป็นการเป็นงานกับความเป็นเรื่องง่าย ที่ที่ทำความเข้าใจกันได้ก็ถือว่าได้ปฏิบัติทำหน้าที่เพื่อพี่น้องเพื่อผลประโยชน์ทุกท่าน ได้มาแสดง หางาน หายากก็ต้องหา มาจากความลำบากสักวันเนาะ เห็นรถหมอลำมาแล้วโอ้ก็ดีใจน้ำวันเราเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นอยากไปใช้กับไปบ่แม่นเพื่อสิลงได้ก็บ่เป็นเรื่องธรรมดา โดยทั้งด้านฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ พร้อมกับคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน ก็ได้บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวหลวงพ่อพ่อ สถานที่ นำหมู่บ้านเฮาเมื่อนี้ให้พี่น้องได้ เบิ่ง ได้เบิ่งแล้วก็ หมอลำก็ได้แสดงเต็มที่ เต็มที่ เกิดก็ขอแจ้งให้ทางด้านฝ่าย หมอลำทุกท่านเด้อ
ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีกันนะครับ
ฝ่าย แดนเซอร์ฝ่ายอื่นๆโดยเฉพาะทั้ง แม่ยายแหลมแม่ยายจืดแต่มาหอดอยู่ใส่บุ้งแม่ยายจืดคือบอกมาไล่สดในช่วงนี้ <laughs> อยู่ใส่น้อ แม่ยายจืดแม่ยายแหลมตำบกฮงบ่น้อ ไปบ้านผู้ใหญ่ท้องไร่เด้อ ตำบกฮง ตำบกฮงวิ่งหยังกะสู่กันกิน สู่ภาคอีสาน สู่ภาคอีสานของเฮา โดยทางฝ่ายปกครองขอความอนุเคราะห์ สำหรับพี่น้องชาวด่านดงหมู่หมู่สี่หนองขามหมู่เก้าพร้อมกับเจ้าภาพขาดว่าใดก็คือเสียริ้วเนาะ มาร่วมการร่วมงานก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เป็นผ้าป่าเพื่อการ ของโรงเรียนด่านหนองดง วันนี้โดยทางฝ่ายคณะกรรมการ มีเต็นท์
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชม
ต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมกัน